Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ฮัลโหลจะเล่น Aatrox นะครับ Aatrox ป่า Aatrox ป่าโดน buff มา ฟาร์มง่ายมาก นี่ผมใส่โคม่ามาเนี่ย สีฟ้าโคตรสวย เฮ้ยเฮ้ยเวลหนึ่งไป ได้อยู่ เวนเก็บหมดปะเนี่ย Little Tempo ทำงาน เรียบร้อย double kill โอ้ย แฟดด้วย แฟดทำไม เอ้ย Aatrox เวอร์ชันหนึ่ง solo queue เวอร์ชันสอง smite เลยแล้วกัน let's go มันไม่มีวอร์ด เอาไซล่า ฮัลโหลเพื่อน ปัวเรียบร้อย เจอรีซินแน่เลยว่ะตอนนี้ น่าจะเอาปูไปแล้ว เฮ้ย นี่ไง เออ เดินบนตัวอีกแล้วอะไรเนี่ย เราซ้อนอยู่ ซ้อนอะไร โอ้ย เกือบกดแฟต เฮ้ย Aatrox มันครึ่งหลอด มันโดนแล้ววะ บวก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  โอเค บวก แฟดไปไหนน้อง ดึง อ้าว ชาร์จดาวไปแด่ ถอยถอยถอย หรือจะบวกอ่ะ เอามันดิ สวย เดี๋ยวไปล่าง วอร์ดเยอะจัด บวกได้เปล่าวะ หรือไปกลางดิ ไปกลางแล้วกัน ด้านล่างวอร์ดเยอะ อารีบวกเลย โบ๊ะ ไปกลางต่อดีกว่า เก็บสแต็กฮิวบีรัวๆจังหวะนี้ อาริ อาริ โอ้ย สาม สอง หนึ่ง แฟดขึ้น เอ้ย เอ้ย ทริอัม โอเคไม่ตาย แฟดขึ้นพอดีเมื่อกี้ แก๊งกลางเดี๋ยว อาริ วินวอลไปแล้วอะ แค่นั้นแหละ เอาเลยล่างตายเหรออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมเลล่ามันเลือดไม่ลดเลย มันตายได้ไงวะ วอร์ดเยอะอะ โอ้ย ยังไม่จ่ายสเปลอะไรเลย อะไรครับเนี่ย Exhaust Barrier ตาย อะไรกันครับเนี่ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตัวเดียว โอ้โห ใจเย็นนะเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอานี่นี่ ไหวแล้วเนี่ย โอ้ เออ ดับเบิลคิวไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมว่าถอยดีกว่าวันนี้เยอะไป โอ้ ได้เฉย ล็อกสวย ล็อกสวย ถอยก่อน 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 ไม่ทันก็ปล่อยเพื่อน <laughs> สมัยได้เฉย พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย อาริเปิด อาริเปิด สวย รอให้อยู่ ลุมมันลุมมัน สวยงาม เวนฟรีเวนฟรี สวยงาม เฮ้ย ชนะไฟล์เดียวจบเลยเหรอ เกิน อะไรวะเนี่ย <laughs> จะจบก็จบง่ายเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวายแก๊งไปอยู่เพื่อน นี่นี่ เอา แฟดล็อกได้ปะ คิว โอเค แฟด <laughs> เป็นล่างบวกกันแล้ว ลักแฟด ไหวไหมเพื่อน เอ้าไม่ตาย โอ้ โอเค ได้สอง เฮ้ย วายมันหลุดนี่หว่า เฮ้ย วายหลุดเหรอเพื่อน <laughs> หลุดแล้วยังจะซ่าอีกนะ เฮ้ยเฮ้ยเลือดมันโลจัด ไม่มีวอร์ด มันจะหลบยังไงวะ ระยะนะ ปิงขึ้นเฉยแล้วนะ เอาแล้ว ออกเข้าใหม่แบบ ปิงแม่งขึ้นแล้วไม่ยอมลงเลย ค้าง เห็น แปดสิบเจ็ด อย่างเงี้ย หน่วงกว่าปิง สามร้อย ตอนเล่น พี บี อี อีก ดูดิ เสียงแม่งมาก่อนภาพอะ อะไรวะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เยอะ โอ้โห แล้วเคลเลดเกม เข้าไปทำไม ลงแล้ว ขอบคุณมาก กว่าปิงจะลงก็เคลจะเวลสิบหกแล้วเนี่ย มันจะได้แพนออนวะ กด E ฆ่ามันดิ
Would it help if I apologized?
โคตรน่ารำคาญอะล็อกรัวๆเลย
Judgment's coming.
ฆ่ามันดิ เอ้ยหนูมันจะไปหลอยบ้านเห็นปะเนี่ย กันบ้านนะเนี่ยหนูมันจะหายตัวไปตีบ้าน <laughs> The fuck Elder Elder เฮ้ยผลักออกทำไม เอาไปเถอะบอลลอนอะเอา Elder เอามันเอาไปแล้วเหรอ What the fuck Heimerdinger Solo Elder นั่นนะ
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor. Redemption in the light!
มันตีไปไหนอะ มันจะมันตีมาเด้
Shut down.
เอา เออยังไม่จบว่ะ ป้อมมันตีป้อมได้ด้วยเหรอวะนะไฮเมอร์ <laughs> แปดขว้าง อ้าวมีคนโยน เห็นแล้วแบบแบบ มันจะไป backdoor ปะ บอลลอนช่วยด้วย เอือ บ้านบ้านบ้าน หรือว่าเคลมันจะจบก่อนวะ สองหนึ่งสองหนึ่งเออ โอเค <laughs>